สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยรู้สึกไหมคะว่า เราทำงานหนักขึ้นทุกวัน แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตของเราหายไปไหน เราวิ่งตามหาเงิน แต่กลับไม่มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริง ๆ วันนี้ CreatorviewBooks จะมาชวนคุยถึงหนังสือเปลี่ยนชีวิตเล่มหนึ่งที่ให้คำตอบกับเรื่องนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Your Money or Your Life หรือในชื่อภาษาไทยที่สรุปแก่นของมันได้ดีมากว่า เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน เพื่ออิสรภาพทางการเงิน หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เรารวยเร็ว ไม่ได้บอกสูตรลับการลงทุน แต่จะชวนเรามาตั้งคำถามที่ทรงพลังที่สุดนั่นก็คือ คุณจะเลือกเงิน หรือจะเลือกชีวิตของคุณคะ และข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ หัวใจของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเงินใหม่ทั้งหมดค่ะ เขาบอกว่าเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือพลังงานชีวิตที่เราแลกมา พลังงานชีวิตคืออะไร มันคือเวลา สุขภาพ พลังสมอง และพลังใจของเราที่ทุ่มเทให้กับการทำงานเพื่อหาเงินมา ลองคิดดูสิคะ เราสละเวลาอยู่กับครอบครัว สละเวลาพักผ่อน เพื่อแลกมันมาเป็นเงิน ดังนั้นทุกครั้งที่เราจะใช้จ่ายอะไรสักอย่างคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ ของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ แต่คือ ของชิ้นนี้คุ้มค่าเวลาชีวิตกี่ชั่วโมงที่เราต้องเสียไปหรือเปล่า พอคิดแบบนี้แล้ว การตัดสินใจซื้อกาแฟแก้วละร้อยกว่าบาท หรือเปลี่ยนมือถือใหม่ทุกปี อาจจะดูแตกต่างไปจากเดิมเลยใช่ไหมคะ แล้วเราจะเริ่มต้องสร้างอิสรภาพทางการเงินในแบบของตัวเองได้ยังไง หนังสือได้ให้แผนที่เก้าขั้นตอนที่ทำได้จริงไว้ค่ะ ขอสรุปให้เห็นภาพง่ายๆ เป็น สาม เฟสนะคะ เฟสแรกคือ การตื่นรู้ค่ะ ขั้นตอนนี้คือลืมตาดูความจริงทางการเงินของเรา เริ่มจากการจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เพื่อจับผิดตัวเองนะคะ แต่เพื่อสร้างสติทางการเงิน และที่สำคัญคือการคำนวณค่าแรงรายชั่วโมงที่แท้จริงของเราค่ะ ซึ่งพอหักค่าเดินทาง ค่าเสื้อผ้า ค่ากาแฟเพื่อทำงานแล้ว เราอาจจะพบว่าชั่วโมงชีวิตของเรามีค่าน้อยกว่าที่คิดก็ได้นะคะ เฟสที่ สอง คือ การเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าพลังงานชีวิตของเรารั่วไหลไปทางไหน หนังสือจะให้ สามคำถามมหัศจรรย์มาถามตัวเองกับทุกการใช้จ่าย เช่น ฉันมีความสุขคุ้มกับพลังงานชีวิตที่เสียไปไหม การจ่ายเงินนี้สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของฉันหรือเปล่า คำถามพวกนี้จะช่วยให้เราค่อยๆ ปรับการใช้จ่าย ให้เหลือแต่สิ่งที่สร้างคุณค่าและความสุขให้เราจริง ๆ ค่ะ และเฟสสุดท้ายคือ การมุ่งหน้าสู่อิสรภาพค่ะ ขั้นตอนนี้คือการลงมือทำอย่างจริงจัง เราจะสร้างกราฟติดผนังที่มีเส้นรายรับกับรายจ่ายเพื่อให้เห็นความคืบหน้าของตัวเองทุกวัน เราจะพยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และมองหาวิธีเพิ่มรายได้ เงินส่วนต่างที่เหลือในแต่ละเดือนจะถูกนำไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนเราค่ะ และเป้าหมายสูงสุดที่มองเห็นได้จากกราฟนี้ก็คือ จุดตัดแห่งอิสรภาพค่ะ มันคือจุดที่รายได้จากเงินลงทุนของเรามันมากกว่ารายจ่ายทั้งหมด วินาทีนั้นแหละค่ะ คือวินาทีที่เราได้รับอิสรภาพคืนมา เราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินอีกต่อไป และเราสามารถเลือกใช้ชีวิตของเราในแบบที่เราต้องการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะว่า Your Money or Your Life ไม่ใช่แค่หนังสือการเงิน แต่เป็นเหมือนคู่มือในการออกแบบชีวิตใหม่ อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่การมีเงินเยอะที่สุด แต่คือการมีชีวิตเป็นของตัวเองมากที่สุด คือการมีทางเลือกว่าจะตื่นมากี่โมง จะทำงานอะไร หรือแม้กระทั่งจะไม่ทำงานเลยก็ได้นะคะ อยากชวนเพื่อนๆทุกคนลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ลองเริ่มจากคำถามง่ายๆวันนี้ก็ได้ค่ะว่า สิ่งที่เรากำลังจะจ่ายเงินซื้อไป คุ้มค่ากับพลังงานชีวิตของเราจริง ๆ หรือเปล่า แค่คำถามนี้คำถามเดียว ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ